คำที่ประสมสระอิสองพยางค์ พออาพา ยออุยุ พายุ ฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุ สออาสา ทออุทุ สาธุ สออุสุ รออารา สุรา ออาอา ยออุยุ อายุ งออูงู ดออุดุ งูดุ ปออุปุ ปออะปะ ปุปะ คออุคุ รออุรุ คุรุ ทออุทุ รออะระ ธุระ รออะระ บออุบุ ระบุ ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ บออุบุ หองออาหงา บุหงา นออำนำไม้โทน้ำ พออุพุ น้ำพุ อ่านเป็นคำ ปุปะ พายุ ฝาผุ สาธุ สุรา อายุ งูดุ คุรุ ธุระ ปุปะ ระบุ ทะลุ บุหงา น้ำพุ